สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟสุขภาพ ซึ่งหอมอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ยี่สิบเก้า in วัน เป็นกาแฟสมุนไพร มีส่วนผสมของตังถังเช่า เห็ดหลินจือ โสม องุ่น งาดำ เมล็ดเจีย โกจิเบอร์รี่ เชอร์รี่ แครอท และชาเขียว กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ปราศจากน้ำตาล คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สนับสนุนช่องเสี่ยวเอ้อดื่มกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากได้เห็นพลังของเหมยกงจือ ถังซานได้เรียนรู้จากความเจ็บปวด ว่าเขายังด้อยกว่านาง แล้วเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งว่าระดับการฝึกฝนของเขาในปัจจุบันยังไม่เพียงพอ ต้องฝึกฝนให้หนักมากขึ้น เพื่อจะได้ปกป้องนางได้อย่างแท้จริง และสิ่งที่สำคัญคือนางยังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำหลังจากเดินทางมาหลายวัน ในที่สุดก็กลับมาถึงโรงเรียนไถ่ถอน ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แต่หัวใจของถังซานในตอนนี้ได้ลอยไปที่โรงเรียนเคอหลีแล้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ต่างมาที่โรงเรียนเคอหลี ลูกพี่เหมยท่านช่วยให้ทุกคนรอดชีวิตกลับมา พวกเราจะแบ่งประโยชน์กับท่านได้อย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นของท่าน ตอนนี้ทีมโฉมงามกับอสูรกลับมาถึงที่โรงเรียนแล้ว สมาชิกภายในทีมต่างมองมาที่เหมยกงจือเหมยกงจือส่ายหัวและบอกว่า ข้าต้องการตัวที่อยู่ระดับแปด ส่วนที่เหลือพวกเจ้าก็แบ่งกันเอง พูดจบนางก็คว้าร่างของเสือวิหารระดับแปด แล้วเดินออกไป ซ่งจุนโฮอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นมาตบใบหน้าของตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่ได้รู้ว่าความเสียใจคืออะไร องค์รัชทายาทมงกุฎสีทองเพียงคนเดียวของเผ่าอสูรนกยุง ในอนาคตจะทะลุขีดจำกัดของตัวเอง และมีโอกาสเข้าสู่ระดับจักรพรรดิอสูร สายเลือดระดับหนึ่งแข็งแกร่งยิ่งกว่าสายเลือดสีทองอย่างนั้นใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ แม้ว่าสายเลือดสีทองจะเป็นสายเลือดที่รองลงมา แต่หากฝึกฝนจนมีความแข็งแกร่ง ย่อมทรงพลังได้เหมือนกัน ในอดีตจักรพรรดิอสูรนกยุงอยู่ระดับห้า ในบรรดาจักรพรรดิอสูร สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพลังสายเลือดที่แท้จริงของเผ่าอสูรนกยุงนั้นทรงพลังมากแค่ไหน เผ่าอสูรและเผ่าภูตสามารถไปถึงระดับจักรพรรดิเมื่อทะลุถึงระดับ สิบสอง และมีได้อย่างมากสุด สิบสอง คน ซึ่งคนกลุ่มนี้จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย จักรพรรดิทั้งสิบสองคนจะอยู่ที่ราชสำนักคอยร่วมมือกันในการจัดการดูแลดินแดนภูตอสูร ในราชสำนักระดับจักรพรรดิสิบสองคนจะมาจากเผ่าอสูรเจ็ดคนและมาจากเผ่าภูตอีกห้าคนรวมทั้งหมดสิบสองคนและยังมาจากสิบสองเผ่าพันธุ์ เหมยกงจือมีมงกุฎสีทองสิ่งนี้ย่อมหมายความว่าหากนางทะลุถึงระดับสิบสองได้เมื่อไหร่ก็จะกลายเป็นจักรพรรดิอสูรทันที โดยปัญหาใหญ่ที่สุดของเผ่าอสูรนกยูงคือความยากลำบากในการปลุกมงกุฎสีทองออกมาแต่เมื่อตื่นแล้วนี่จะเป็นขุมกำลังขั้นสุดยอดราชาอสูรนกยูงซึ่งก็คือพ่อของเหมยกงจืออยู่ระดับสิบเอ็ดยังสามารถเป็นเจ้าเมืองหลักได้ว่ากันว่าราชาอสูรนกยูงผู้นี้แข็งแกร่งมากในบรรดาราชาอสูรทั้งหมดในตอนนั้นซ่งจุนโฮคิดว่าหวังหยางคือคนที่ถูกปลุกมงกุฎสีทองให้ตื่นจึงเลือกที่จะร่วมมือกับหวังหยางแล้วแกล้งต่อสู้แพ้ก่อนจะรีบวิ่งหนีไปปล่อยให้เหมยกงจือเผชิญหน้าเพียงคนเดียว การเผชิญหน้ากับองค์รัชทายาทมงกุฎสีทองใครจะกล้าทำร้ายนางเพราะนั่นคือการโอรนหาที่ตายอย่างแน่นอนถ้าใครก็ตามที่ฆ่าเหมยกงจือมงกุฎสีทองจะกลายเป็นประตูมิติแล้วอัญเชิญราชาอสูรนกยูงออกมาทันทีจากนั้นสังหารศัตรูด้วยความโกรธเกรี้ยว ไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งของเหมยกงจือที่สามารถสังหารเสือวิหารระดับแปดสี่ตัวได้ในพริบตา ดังนั้นทีมโฉมงามกับอสูรจึงเรียกเหมยกงจือว่าพี่เหมย อาสูรหมีมองไปที่ซ่งจุนโฮก่อนจะพูดว่าลูกพี่เอาไงต่อดีซ่งจุนโฮหายกลับมาเป็นปกติแล้วมุมปากก็กระตุกแล้วเอ่ยว่าในเมื่อพี่เหมยบอกให้พวกเราแบ่งกันงานก็มาแบ่งกันและอย่าเรียกข้าว่าลูกพี่อีกถ้าพี่เหมยอยู่ที่นี่จะทำอย่างไรดังนั้นตอบจากนี้ไปคนที่เป็นลูกพี่คือพี่เหมย สมาชิกทุกคนในทีมต่างพยักหน้าทีละคนในโลกของอาสูรความแข็งแกร่งมักมาก่อนเสมอ ทางหน้าโรงเรียนไถ่ถอนจางเข้าส่วนออกไปจากโรงเรียนเดินทางไปยังเมืองอื่นเพื่อนำสัตว์อสูรที่ได้ออกไปขายก่อนจะออกเดินทางก็ได้บอกกับถังซานว่าเมื่อเขากลับมาจะนำเงินมาแบ่งให้หลังจากมีเงินแล้วก็จะสามารถไปที่งานประมูลที่ดีที่สุดของเมืองเคอหลีได้เพื่อหาสิ่งของที่เหมาะสมกับตัวเองมาช่วยในการฝึกฝน แน่นอนว่าจางเข้าสวนก็ไม่รู้ว่าร้านค้าของโรงเรียนเคอหลีได้เปิดประตูต้อนรับถังซานทุกเวลา ในช่วงเช้าตรู่ก่อนรุ่งสางถังซานกับตู้ป่ายออกมาที่เนินเขาด้านนอกของโรงเรียนไถ่ถอนเพื่อฝึกฝนวิชาเนตรปีศาจสีม่วงด้วยกันในขณะที่กำลังดูดซับพลังปราณม่วงบุรพา ตู้ป่ายก็พูดขึ้นว่าเสี่ยวถังข้ารู้สึกว่าช่วงนี้พลังจิตพัฒนาขึ้นเร็วมากนี่ปีศาจสีม่วงที่เจ้าสอนให้กับข้ามันดีจริงๆ ถังซานยิ้มและบอกว่านั่นเป็นเพราะดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ของศิษย์พี่ซึ่งนี่ปีศาจสีม่วงจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพลังจิตหลังจากพลังจิตกลายเป็นของเหลวทั้งหมดดวงตาจิ้งจอกสวรรค์ก็จะพัฒนาเข้าสู่ระดับที่สูงขึ้นการพัฒนาไปถึงระดับหกข้าคิดว่าคงไม่ใช่ปัญหา ตู้ไปรีบถามทันทีว่าแล้วระดับเจ็ดล่ะ ถังซานตอบว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน รอให้ท่านมาถึงระดับหกก่อน เพราะการจะทะลุไปถึงระดับเจ็ดได้นั้นน่าจะยาก ข้าคิดว่าท่านต้องเพิ่มความบริสุทธิ์ให้กับสายเลือดอีกทาง แน่นอนว่าการจะขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นก็ยิ่งยากมากขึ้น ตู้ไปที่ได้ยินแบบนี้ก็พูดอย่างขมขื่นว่ามันคงยากมากเลยสินะ ถังซานพูดปลอบใจว่าอย่าลืมว่าท่านติดอยู่ระดับสามมาหลายปี ยังสามารถทะลุมาระดับสี่ได้ ข้าเชื่อว่าท่านทำได้ หลังจากพูดจบ ถังซานก็กลับมาที่โรงเรียนเคอรีมาทำความสะอาดตามปกติ ขณะที่กำลังทำความสะอาดก็รู้สึกประหม่าเพราะเหมยกงจือรู้แล้วว่าเขาเป็นศิษย์ของจางเฮาซวน และยังรู้อีกว่าเขาเป็นสมาชิกขององค์กรไถ่ถอน ถ้าเจอหน้านางจะทำอย่างไรดี แม้ว่าจะรู้สึกประหม่าแต่ภายในใจก็ยังอยากเจอหน้านาง ได้พูดคุย สองถึงสาม ประโยคก็ยังดี ถังซานทำความสะอาดที่ลานจัตุรัสหน้าอาคารโรงเรียนหลัก ขณะที่ทำก็ดูดซับพลังปราณแห่งฟ้าดินอย่างเงียบๆ เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายและพลังจิต แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ ห่างออกมาจากระยะไกล ที่หน้าต่างชั้นบนของอาคารโรงเรียนหลัก มีร่างหนึ่งกำลังยืนมองดูเขา แน่นอนว่าย่อมเป็นเหมยกงจือ หลังจากกลับมานางก็มีคำถามสงสัยอยู่ตลอดเวลา ว่าทำไมวันนั้นนางถึงรู้สึกแปลกๆ ตอนที่นางกำลังกระตุ้นพลังนกยูงเพื่อเตรียมลงมือฆ่าถังซาน โดยต้องการอัดพลังอวกาศเข้าไปในร่างกายของเขา แต่จู่ๆกลับรู้สึกใจสั่นอย่างไม่รู้สาเหตุ ซึ่งความรู้สึกนี้นางไม่เคยเป็นมาก่อน ในตอนนั้นหากจางเข้าสวนไม่มา นางก็รู้สึกว่าไม่สามารถฆ่าผู้ชายคนนี้ได้ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ แต่เมื่อเห็นถังซานกลับมา ไม่รู้ว่าทำไมนางถึงรู้สึกโล่งอกอย่างบอกไม่ถูก เขากลับมาอย่างปลอดภัย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ เหมยกงจือก็ตัวสั่นเล็กน้อยพร้อมคิดว่า ทำไมข้าถึงคิดว่ามันคงจะดีหากได้พบเขาอีกครั้ง ถังซานกำลังกวาดพื้นก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง หยุดกวาดโดยไม่รู้ตัว หันหน้ามองออกไปทันที เห็นเหมยกงจือที่สวมชุดเครื่องแบบของโรงเรียนเคอหลี่กำลังเดินมา ขณะที่สายตาของทั้งคู่สบตากัน ก็มีแสงกระพริบในดวงตาที่สวยงามของเหมยกงจือ ก่อนที่นางจะพูดว่า ทำไมเจ้าถึงมาเป็นคนทำความสะอาดอยู่ที่นี่ ถังซานยิ้มและตอบว่า มันเป็นความลับ เหมยกงจือขมวดคิ้วก่อนจะบอกว่า แล้วถ้าข้าอยากจะรู้ล่ะ เมื่อเห็นท่าทางที่เอาแต่ใจของนาง ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง สิ่งนี้ทำให้นางดูไม่ค่อยเย็นชาเหมือนเมื่อก่อน เหมยกงจือก็เอ่ยว่า ข้ามีอะไรบางอย่างอยากจะถามเจ้า ถังซานพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า ถ้าเจ้าไม่ถามข้าก็ตอบไม่ได้ เหมยกงจือบอกว่า เจ้านี่นะ เอาล่ะพวกเรามาคุยกันดีๆเถอะ ถังซานก็ตอบว่า เพราะกลิ่นอายที่อยู่ในโรงเรียนเคอหลี่อุดมสมบูรณ์มาก เหมาะแก่การฝึกฝน เหมยกงจือครุ่นคิด แล้วบอกว่าฝึกฝนขณะกวาดพื้นอย่างนั้นหรือ ในขณะที่พูดก็สังเกตการกวาดพื้นของถังซาน ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ แต่ดูเหมือนกำลังทำความสะอาดอยู่ทุกที่ไปพร้อมๆกัน ถังซานพยักหน้า เหมยกงจือถามต่อว่า แล้วเจ้ามีเป้าหมายไหม ถังซานส่ายหัวพร้อมตอบว่า ข้าไม่มี เหมยกงจือกล่าวอย่างเย็นชาว่า การโกหกคนที่อยู่ระดับสูงกว่ามีความผิด เจ้าเข้าใจไหม ถังซานยิ้มอย่างขมขื่นแล้วบอกว่า ข้าเข้าใจ แต่ข้าไม่มีเป้าหมายจริงๆ เหมยกงจือก็เอ่ยว่า จากนี้ไปให้เรียกข้าว่าพี่เหมย ถังซานก็ยิ้มออกมานึกถึงในชาติก่อน ที่นางมักชอบให้คนอื่นเรียกว่าพี่เสี่ยวอู ก่อนจะพูดว่าได้เลยพี่เหมย แต่จู่ๆความรู้สึกแปลกประหลาดที่อยู่ภายในหัวใจก็พุ่งออกมาราวกับกระแสน้ำที่อยากจะวิ่งเข้าไปกอดนาง พยายามควบคุมตัวเองโดยไม่หันไปมองหน้านาง เพราะกลัวว่าจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เมื่อเห็นถังซานก้มหน้า เหมยกงจือก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติม จากนั้นหันหลังเดินกลับไป หลังจากเสียงฝีเท้าหายไป ถังซานก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง กัดริมฝีปากไว้แน่น แต่จู่ๆเหมยกงจือก็หันหลังกลับมา ถังซานตกใจจนไม่สามารถควบคุมน้ำตาได้ น้ำตาไหลอาบแก้มทันที เหมยกงจือที่หันกลับมาเพียงต้องการดูว่าเขาจะทำอะไรลับหลังนางหรือไม่ แต่ก็คาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยอารมณ์อันลึกซึ้ง พร้อมพึมพำว่าเขา นางเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้น กำมือแน่นโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้นกับข้า นี่ความผิดปกติอะไรกัน แล้วหันหลังรีบเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ถังซานมองดูนางเดินจากไป เช็ดน้ำตาบนใบหน้าพร้อมส่ายหัวไปมาอย่างช่วยไม่ได้ เมื่ออยู่ต่อหน้านางเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ในทุกๆวันถังซานยังคงทำความสะอาด และแอบเข้าไปในร้านค้าของโรงเรียนเคอหลี่อย่างเงียบๆ ดูดกลืนพลังของพืชที่อยู่ในนั้น เพื่อปรับปรุงจักรพรรดิเงินคาม เวลาผ่านไปหนึ่งเดือนในที่สุดจางเข้าสวนก็กลับมา ขณะที่ถังซานกำลังจะออกจากโรงเรียนเคอหลี่เพื่อกลับไปยังโรงเรียนไหถอน ก็ได้พบกับจางเข้าสวนที่มายืนรออยู่ที่หน้าประตู จางเข้าสวนโบกมือให้ถังซาน แล้วกลับมาที่ห้องของถังซาน เมื่อมาถึงถังซานก็พูดด้วยความดีใจว่า อาจารย์ในที่สุดท่านก็กลับมา จางเข้าซวนเอ่ยว่า เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง มีปัญหาเกี่ยวกับการฝึกฝนหรือไม่ ถังซานส่ายหัวพร้อมตอบว่าไม่มีครับทุกอย่างปกติ จางเฮาซวนมองสำรวจถังซาน ดูเหมือนว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาถังซานจะสูงขึ้น ก่อนจะบอกว่าเจ้าทำได้ดีมาก ซึ่งการที่ระดับหกจะทะลุไปถึงระดับเจ็ดเป็นช่วงระดับที่ทำได้ยาก ยิ่งสายเลือดแข็งแกร่งก็ยิ่งทะลุได้ยาก แล้วเจ้าคิดว่าระดับเจ็ดแข็งแกร่งมากไหม ถังซานพยักหน้า จางเฮาซวนกล่าวว่าแต่อย่านำไปเปรียบเทียบกับเหมยกงจือ เพราะของนางพิเศษกว่าคนอื่น ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ ทำไมล่ะถังซานเอ่ยถามด้วยความสงสัย จางเฮาซวนบอกว่าข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้ง ความลับของนางห้ามนำไปบอกใคร เพราะในองค์กรนางคือคนที่สำคัญอันดับหนึ่ง อยู่เหนือกว่าข้าและรวมถึงท่านประธาน ท่านประธานถังซานพูดขึ้นจางเฮาซวนเอ่ยว่าองค์กรของเรามีประธานและรองประธานอีกสี่คน มีเพียงห้าคนนี้เท่านั้นที่อยู่ในระดับสีม่วง รองลงมาคือระดับสีน้ำเงิน จากนั้นจางเฮาซวนก็เปลี่ยนหัวข้อการสนทนาและบอกว่า ครั้งนี้เสือวิหารที่ล่ามามีจำนวนมาก ข้าจึงนำไปขายให้กับสามเมือง ไว้ข้าจะพาไปที่งานประมูล ดวงตาของถังซานเป็นประกายแล้วถามว่าขายได้เท่าไหร่ครับจางเฮาซวนตอบว่า หนึ่งพันยี่สิบ เหรียญธาตุ ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆพร้อมบอกว่า ว้าวมากขนาดนั้นเลย จางเฮาซวนก็บอกว่าแค่เสือวิหารระดับเก้าตัวเดียวก็มีมูลค่ามากแล้ว ถังซานรีบถามทันทีว่าพวกเราจะไปที่งานประมูลกันเมื่อไหร่ จางเฮาซวนตอบว่าอีกหกวันจะมีการจัดงานประมูลครั้งใหญ่ขึ้นที่เมืองเคอรี โดยจะจัดทุกๆสามเดือน และมีการประมูลระดับสูงสุด ไว้ถึงเวลาข้าจะพาเจ้าไป ช่วงนี้ก็ลองนึกถึงสิ่งที่เจ้าอยากได้ ถังซานก็เอ่ยว่าข้าไม่ได้ต้องการสิ่งใด อาจารย์ครับคราวนี้พวกเราจะไปซื้อของมาให้กับศิษย์พี่ตุ๊กไป ศิษย์พี่เฉินจือ และศิษย์พี่กุลี เพื่อปรับปรุงการฝึกฝนของพวกเขาให้ทะลุไปถึงระดับที่สูงขึ้นได้ไว จางเฮาซวนตกตะลึง เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าถังซานจะพูดแบบนี้ แล้วตอบตกลง จากนั้นก็เดินจากไป เวลาผ่านไปหกวันในพริบตา งานประมูลของเมืองเคอรีก็ถูกจัดขึ้นที่ลานประมูล เป็นสถานที่ที่ใหญ่ที่สุดของเมืองเคอรี ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ อย่าลืมนะครับ ดื่มกาแฟต้องกาแฟพระจันทร์ยิ้ม หอมและอร่อยดีต่อสุขภาพ เสี่ยวเอ้อ confirm สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ